ก่อนหน้านั้นช่วงรัชกาลที่สี่ที่ห้าเราโดนกดดันโดยใคร โดยอังกฤษใช่ไหม รอบๆบ้านเราถูกกดดันโดยเนเธอร์แลนด์โดยฝรั่งเศสใช่ไหม ขณะนั้นอเมริกายังไม่เข้ามา แต่ทันทีที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย แล้วสงครามโลกครั้งที่สองเสร็จสิ้นเนี่ย อังกฤษก็ชิบหายไปลบเยอะ อเมริกาเข้ามาตอนท้าย ไม่ต้องเสียอะไร เข้ามาเอาชัยชนะอย่างเดียว ตรงไหนที่รัฐบาลนี้รักษาอำนาจอธิปไตยไว้ ให้ประเทศดูมีศักดิ์ศรีดูมีเกียรติภูมิ หลายคนก็บอกว่าโอ้โหคุณนกขาวคุณเพ้อเจ้อคุณไปใหญ่แล้ว อเมริกาเข้ามาช่วยเราช่วยนู่นช่วยนี่เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง ไอ้เรื่องช่วยมี แต่ไอ้เบื้องหลังการช่วยเนี่ย มันมีมากกว่านั้น มันแค่เอาการช่วยออกบังหน้า และสิ่งที่ผมพูดนะ สิ่งที่ผมพูด ยังไม่ต้องเชื่อ ไปค้นคว้าข้อมูลผมบอกทุกครั้งแล้ว นะครับ ว่าอย่าเอาความรู้สึกมาถกเถียงกัน เรื่องแบบนี้ต้องเอาความรู้มาเถียงกัน ไปเอาข้อมูลมาเถียงกัน และความรู้จริงๆข้อมูลจริงๆตรวจสอบตรวจทานกันแล้วจริงๆเอามาถกเอามาเถียงเอามาแลกเปลี่ยนกันเพื่อประโยชน์ของประชาชนประเทศชาติ พี่น้องประชาชนต้องรู้ไว้ว่าประเทศไทยนั้นเนี่ย ถูกอเมริกายึดครองมานานแล้ว ภายใต้อะไร ภายใต้ความช่วยเหลือ ถ้าผมจะพูดเร็วๆแล้วพี่น้องไปหาข้อมูล และตั้งคำถามและหาข้อมูลตอบตัวเอง ก่อนหน้านั้นช่วงรัชกาลที่สี่ที่ห้าเราโดนกดดันโดยใคร โดยอังกฤษใช่ไหม รอบๆบ้านเราถูกกดดันโดยเนเธอร์แลนด์โดยฝรั่งเศสใช่ไหม ขณะนั้นอเมริกายังไม่เข้ามา แต่ทันทีที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย แล้วสงครามโลกครั้งที่สองเสร็จสิ้นเนี่ย อังกฤษก็ชิบหายไปลบเยอะ อเมริกาเข้ามาตอนท้าย ไม่ต้องเสียอะไร เข้ามาเอาชัยชนะอย่างเดียว อเมริกาไม่ทิ้งระเบิดปรมาณูนิวเคลียร์ที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเขาก็ยอมแพ้อยู่แล้ว แต่อเมริกาก็ต้องการครองญี่ปุ่น อเมริกามียุทธศาสตร์ที่ชัดเจน ในการที่จะลุกลามประเทศอื่น มียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนที่ต้องการทรัพยากรจากประเทศอื่น ย้อนกลับไป ประเทศไทยเคยโดนปัญหาอะไร ปัญหาคอมมิวนิสต์ พอหลังสงครามโลกครั้งที่สอง หลายคนอาจจะนึกว่าโอ้โหอเมริกาเนี่ยมาทำให้เรา ไม่ต้อง เป็นประเทศผู้แพ้สงคราม วันนั้นก็แค่เปลี่ยนมือจากอังกฤษเป็นอเมริกาก็เท่านั้นนะ เพราะอังกฤษวันนั้นก็ไม่สามารถต่อรองกับอเมริกาได้แล้ว และอังกฤษถ้าจะ เข้าเผชิญหน้ากับไทยในภาวะแบบนั้นเนี่ย ผมว่าเผลอๆอังกฤษได้ตกเป็นทาสไทยบ้างวันนั้น อเมริกาก็แสดงบทนักบุญเข้ามา เพราะเขามองการไกลไง ก็เข้ามาอุ้มไว้ แล้วก็ให้อังกฤษออกไป อเมริกาเข้ามาอะไร เข้ามาวางยุทธศาสตร์ต่างๆในประเทศไทย ด้านหนึ่งก็เหมือนการพัฒนา แต่ทุกอย่างไม่มีด้านเดียวอันนี้เป็นที่รู้กันทั่วทั่วโลกเป็นที่รู้กันโดยทั่วไป รู้กันมาเป็นพันปีแล้วว่าไม่มีอะไรมีด้านเดียว หลังจากนั้นอเมริกาก็มาทำแผนพัฒนา เศรษฐกิจแห่งชาติ เข้ามาจัดรูปแบบทหาร เข้ามาจัด รูปแบบตำรวจ เคยถึงขั้นที่จะให้ตำรวจเนี่ย เผชิญหน้ากับทหารด้วยซ้ำไปสมัยก่อนตำรวจมีพลร่มมีรถถังมีแรงต่างพวกนี้ ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อแก้ไขปัญหาการเข้าพื้นที่ชายแดน ทหารเข้าไม่ได้มีข้อตกลง ก็ต้องเพิ่มศักยภาพให้ตำรวจให้ตำรวจเข้าไปแทน แต่เราสร้างอะไรขึ้นมาหลังจากนั้น หลังจากนั้นก็สร้างคอมมิวนิสต์ขึ้นมา พอสร้างคอมมิวนิสต์ขึ้นมา ทำให้อะไร ทำให้คอมมิวนิสต์ดูน่ากลัว แล้วก็บอกว่าประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์ มีจีนเป็นตัวการสำคัญ มีรัสเซียเป็นตัวการสำคัญ สร้างคอมมิวนิสต์ขึ้นมา ประเทศไทยทั้งประเทศก็กลัวคอมมิวนิสต์ ก่อนที่เขาจะสร้าง วาทกรรมเรื่องคอมมิวนิสต์ขึ้นมาเนี่ย ผมไม่ได้ปฏิเสธว่าคอมมิวนิสต์ไม่ได้มีอยู่จริงนะ มีอยู่จริง แต่ถามว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันลุกลานเราจริงไหม นี่พี่น้องต้องหาคำตอบ ว่าจีนลุกคืบขึ้นมา ขยาย ความเชื่อลัทธิคอมมิวนิสต์ ในประเทศไทยด้วยตนเองหรือเปล่า รัสเซียขยายความคิดความเชื่อเรื่องคอมมิวนิสต์มาในประเทศไทย จริงหรือเปล่า หรือใครเป็นคนทำแล้วในขณะนั้นเนี่ย ใครคนรัสเซียคนจีนคนอเมริกัน คนไหนอยู่ในประเทศไทยมากกว่ากัน และผมบอกแล้วไง ว่าเขาเข้ามาหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ตอนนั้นใครจะเป็นใหญ่เป็นศึกเป็นศึกษาประวัติศาสตร์ก็วิ่งเข้าหาสหรัฐอเมริกาหมด ทั้งจอมพลปปา นะทั้งพลเอกเผ่าต่างๆใครจะเป็นใหญ่ก็วิ่งเข้าหาอเมริกาหมด แต่ตอนนั้นไทยก็ไม่ได้มีแรงพอนะ ประเทศไทยก็ไม่ได้มีเรี่ยวแรงพอ สถาบันกษัตริย์ก็ไม่ได้แข็งแรงมาก อเมริกาก็เล่นสบายเลยจัดวางทุกอย่างในประเทศนี้ใหม่หมด มองเห็นอะไร เขามองเห็นอะไร อเมริกามองเห็นว่าดินแดนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้ คือดินแดนของเอเชีย ของดินแดนที่เรียกว่ายูเรเซีย ที่มีแผ่นดินติดต่อกันมากที่สุด อินเดียรัสเซียบังคลาเทศปากีสถานอัฟกานิสถานพม่า ใช่ไหม จีน อะไรต่างๆพวกนี้ไทยมาเล สิงคโปร์ นี่เป็นแผ่นดินใหญ่ติดต่อกันหมดเลย มีประชากรมากมายมหาศาลมีทรัพยากรมากมายมหาศาล ประเทศไทยก็เหมือนกัน ตอนนั้นเราก็มีดีบุก มียางพารา มีข้าว มีอะไรต่างๆพวกนี้ วันนี้ดีบุกหมดประเทศไปแล้วคนไทยยังจนอยู่เลย มันเกิดขึ้นได้ยังไง ในขณะที่ไม่มีใครมียางพาราตอนนั้นเนี่ย และประเทศนี้มันจนได้ไง ในช่วงเวลาขณะนั้นเนี่ยข้าวไทยเนี่ย เป็นข้าว อันดับหนึ่งของโลก ประเทศนี้ยังจนอยู่ได้ไง ในขณะเดียวกัน ก็เป็นประเทศ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แรกแรกแรกเลยไม่ใช่แรกๆที่พบว่ามีน้ำมัน แล้วก็กอบโกยแล้วก็สูบน้ำมันกันมาจนทุกวันนี้ และประเทศนี้จนได้ยังไง ในขณะที่ทรัพยากรก็หมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดีบุกเนี่ยหมดไปแล้ว งาช้างทุกวันนี้ก็ไม่มีแล้ว ป่าไม้ก็หาย อะไรอะไรก็หายหมด ความเป็นเจ้าของกิจการค้าขายร้านโชห่วยต่างๆทุกวันนี้หายหมด ฉะนั้นเนี่ย ประเทศเนี่ยมีทรัพยากรที่มีคุณค่ามากมายทองคำเราก็มีเยอะมาก คำถามง่ายๆว่า ถ้ามีอธิปไตย มีความสามารถในความเป็นเจ้าของในการบริหารกิจการต่างๆได้จริงควบคุมต่างๆได้จริงเนี่ย ทำไมประเทศนี้ถึงจนและไม่ใช่เพิ่งจนนะ จนมาโดยตลอด
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเฮารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า หมู่เฮาล้วนพงเผ่าสิวิไล เพราะจานชวนกันยินดีแปรมปรีดีใจห้องเฮาว่าไทยแผ่นดินพื้นใหญ่บัดใจทาดเขา แต่ตอนนี้มีแค่แดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา ปั้นออกฮบประวันภัยมอบความเป็นไทยมาฮือเฮาแต่ครั้งมานการเก่าจาดเฮาปั้นห้องจาดไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังตาก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะจานเฮาควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเส้น แม้กระนั้นยังห่วมใจ ช่วยกันต้มไทยคือห่มเย็นมาเดี๋ยวนี้ไทยดีเด่นห่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ จากไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ก็ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาจากไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย หักษาไว้ให้มั่นคง ถ้าทองไตรรงค์ให้เด่นไกล จากเจือเฮายิ่งใหญ่จากไทยบ้าน เมืองนอง อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ จากไทยนั้นก็ใหญ่ในบุรพา ก็ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาจากไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแต่สองชาติไทย หักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล จากเจือเฮายิ่งใหญ่จากไทยบ้าน เมืองนอง